สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาชมดอกไม้ที่บ้านอีกแล้วนะครับ อ่าเป็นไม้ ประดับนะครับลิ้นมังกรนะครับออกดอกสวยสะพรั่งเลย สีขาวนะครับสวยๆเลย นะครับผม พามาชมนะครับ ดอกนะครับของลิ้นมังกรนะครับที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับ ออกดอกครับ สวยงามครับออกดอกครับ ดอกเขาสวยเหมือนกันนะครับสวยนะครับ เป็นช่อขึ้นมาเหมือนกล้วยไม้เราเพิ่งก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ อ่าเนี่ยไปซื้อเขาต้นเล็กๆมาปลูก นะครับพอโตขึ้นแล้วเขาก็ออกดอก นี่นะครับสวยเลย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ดูครับ เนี่ยบานสะพรั่งบานสะพรั่งเลย ดอกลิ้นมังกร เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับผมแยกหน่อนะแยกหน่อปลูกนะครับตรงนี้มาปลูก สวยครับ สวยๆเลย นะครับปลูกง่ายนะครับประดับตกแต่งสวยงามนะ นะครับยกไปประดับตกแต่งใส่กระถางให้สวยหน่อยก็เรียบร้อย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดอกของเขา สวยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนี่ไงนะครับดอกสวยมากครับธรรมชาตินี่เป็นอะไรที่สวยนะครับ นะดอกที่มันแก่แล้วก็พร้อมหลุดหลุดร่วงก็มีนะครับนี่ให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับไม่ดึงออกนะ สวยแบบธรรมชาติเลย นะครับนอกจากใบจะสวยนะฮะมีสีในตัว นะครับสีเขียวขอบเหลืองแล้วก็ยังมีดอกสีขาวให้ชมอีกนะครับช่อดอกก็ยาวพอสมควรนะ คล้ายๆกับกล้วยไม้คล้ายกับกล้วยไม้ ครับ โอเคครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วังคำแฟมิลี่เอ่อวังคำเที่ยวไทยด้วยนะครับ นะครับยังไงก็มีหลายหลายหลายพันธุ์อยู่นะครับหลายชนิดอยู่ นี่ฮะที่ใบใบไม่เหมือนกันก็มีนะครับ นี่ครับสวยนะครับใบแบบนี้แต่ตัวนี้คล้ายๆกัน นะครับมีมีหลายต้นอยู่นะครับมีหลายต้นอยู่นี่ก็อีกใบหนึ่งนะครับนี่นี่ใบใบเล็กกว่านะครับ นั่นตระกูลเดียวกันนะครับตระกูลเดียวกันสวยนะผมก็ปลูกไว้นะครับ ครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์กับวังคำเที่ยวไทยด้วยนะครับ นะครับดอกลิ้นมังกรครับ สวยๆเลยนะครับ